บรรยากาศการคัดเลือกทหารเกณฑ์พบว่าสาวประเภทสองเข้ารับการตรวจคัดเลือกสร้างสีสันและรอยยิ้มให้กับผู้ที่เข้ารับการคัดเลือกเป็นอย่างยิ่ง บางคนมีสาวประเภทสองแห่มาให้กำลังใจกันถึงสถานที่คัดเลือก ไปพร้อมๆกับผู้ปกครองที่มาคอยลุ้นว่าบุตรหลานของตนจะได้รับการเกณฑ์ทหารหรือว่าจะติดทหารหรือไม่อย่างไร
เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถนนสายหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมุกดาหารจราจรติดขัด เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารและอปพรปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกเพื่อให้การจราจรคล่องตัวทั้งนี้เนื่องจากที่หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าสัสดีจังหวัดมุกดาหารได้ใช้เป็นสถานที่คัดเลือกทหารหน่วยตรวจเลือกทหารกองเกินเข้าประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขตอำเภอเมืองอำเภอต่างๆซึ่งเป็นวันที่สองของการคัดเลือกทหารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากได้ตระเวนคัดเลือกมาแล้ว สี่ อำเภอผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศการคัดเลือกทหารพบว่าสาวประเภทสองเข้ารับการตรวจเลือกสร้างสีสันรอยยิ้มให้กับผู้ที่เข้ารับการคัดเลือกเป็นอย่างยิ่งบางคนมีเพื่อนสาวประเภทสองแห่มาให้กำลังใจถึงสถานที่คัดเลือกไปพร้อมๆกับผู้ปกครองที่มาคอยลุ้นว่าบุตรหลานของตนจะผ่านการคัดเลือกและจะได้เป็นทหารหรือไม่ได้เป็นทหารกันอย่างคับคั่งเช่นกันกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าต่างนำอาหารเครื่องดื่มคลายร้อนมาตั้งบริการเต็มด้านนอกหอประชุมสร้างรายได้อย่างงามทั้งนี้จังหวัดมุกดาหารต้องเกณฑ์ทหารให้ได้จำนวน สามร้อย คนจากที่มีรับรายงานตรวจพบว่ามีชายไทยจังหวัดมุกดาหารที่อายุถึงเกณฑ์เต็มใจสมัครเข้ารับราชการทหารมากกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละสี่สิบผู้สมัครเข้ารับราชการทหารส่วนใหญ่ระบุสาเหตุที่เต็มใจสมัครเพราะต้องการรับใช้ชาติเป็นสำคัญไม่จำเป็นต้องออกรบแต่เนื่องจากการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติในหลายพื้นที่ทหารคือกำลังสำคัญในการลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านและยังพบว่าบางส่วนเพิ่งถูกเลิกจ้างจากสถานประกอบการและเป็นบัณฑิตจบใหม่ยังไม่มีงานทำจึงใช้โอกาสจากความไม่มั่นใจในภาวะเศรษฐกิจรับใช้ชาติหาประสบการณ์ฝึกวินัยในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นแม้ค่าตอบแทนจะไม่มากก็ตาม